สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับพาทำพาตะลุยโจทย์ในตอนนี้นะคะ ถึงข้อที่ 9 แล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่ 9 โจทย์บอกว่าถ้าต้องการทำให้น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็ง มวลแทนด้วย m มวล 39 กรัม เกิดการหลอมเหลว กลายเป็นของเหลวได้หมดพอดีนะคะ จะต้องสูญเสียปริมาณความร้อนเท่าใด โจทย์บอกว่าน้ำแข็งนะลูก น้ำแข็ง 39 กรัม 39 กรัมนะคะ กลายเป็นอะไร กลายเป็นของเหลว น้ำแข็งกลายเป็นของเหลวนะคะ ก็คือกลายเป็นน้ำได้นั่นเองกลายเป็นน้ำ ได้หมดพอดีเลย จะต้องสูญเสียปริมาณความร้อนเท่าใด โดยกำหนดมาว่าความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวของน้ำเท่ากับ 80 แคลอรี่ต่อกรัม ข้อนี้ใจดีมาก บอกมาให้ด้วย ที่จริงถ้าไม่บอกเราก็รู้นะคะสำหรับความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวของน้ำ เพราะของน้ำเราเรียนอยู่นะคะ เราเรียนมาแล้ว อันนี้เขาบอกว่าเท่ากับ 80 แคลอรี่ต่อกรัม โดยตรงเนี้ยคือตัวอะไรลูก ตัว C หรือตัว L ไม่ใช่ตัว C นะคะ อันนี้ก็คือเราแทนด้วยตัว L นะคะ ความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวคือตัว L ทีนี้มีการเปลี่ยนสถานะหรืออุณหภูมิจากน้ำแข็งเป็นน้ำ ตอบว่าเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนสถานะนั่นเองนะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนสถานะ เราก็ใช้สูตร Q เท่ากับ mL หนูลองดูถ้าหนูใช้ Q เท่ากับ mc delta T มันก็จะไม่สอดคล้องกับสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเอะใจได้ ถ้าเราคิดว่าใช้ Q เท่ากับ mc delta T เพราะมันไม่มีอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปตรงไหนให้เรามาคิดกับโจทย์ข้อนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสอดคล้องแล้ว เห็นแล้วยัง L กับ L เนี่ยน่าจะถูกแล้วเนาะ คิดว่าเราน่าจะทำถูก ทีนี้มาดู เอามาแทนค่าในสูตรได้เลยค่ะ เขียนได้เลย จากสูตร หรือว่าเขียนจากสูตร Q เท่ากับ mL M รู้ไหม M บอกมา 39 นะคะ 39 L รู้ไหม L รู้แล้วก็คือ 80 นะคะ เอา 39 กับ 80 มาคูณกันได้เลยค่ะ ได้เท่าไหร่ คูณนะไม่เป็นกระดาษทดอีก เอา 39 คูณกับ 80 ได้ 0 9 คูณ 8 9 5 4 5 6 9 9 7 6 3 9 8 72 ปุ๊บ 8 3 24 25 26 27 28 29 30 31 นะคะ ได้ 31ไม่ใช่ 3,120 1 120 หน่วยก็คือหน่วยของ Q คือ หน่วยของความร้อนคือแคลอรี่นะคะแคลอรี่โอเคเสร็จแล้วแค่นี้เอง ตอบว่า ถ้าต้องการทำให้น้ำแข็งมวล 39 กรัม เกิดการหลอมเหลวกลายเป็นของเหลวได้หมดพอดีนั้น จะต้องสูญเสียปริมาณความร้อนคือ 3,120 แคลอรี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ข้อที่ 9 ค่ะ สวัสดีค่ะ